ไม่ค่อยแอบถ่าย
สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลําเพลิน OFFiCIAL ครับ
จะประมูลบริสุทธิ์นางบอมแบมตี 3 นี่นางเรื่องอะไรไหมอีก3 เดือนจะประมูลบริสุทธิ์ไหม
ได้ยังกินน้อง
สวัสดีพระเอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเอกใหญ่ค่ะ
เอาเจ้าไว้
ครับอุ้ยเจ้าเลยตัวนี้ไหม
ใครเตะน้ำ
เฮ้ย สวัสดีคุณแม่ครับครับผม
เจียมอยู่ได้นี่เป็นตำแซ่บอยู่
โอ้ยวันนี้ไม่ยากปักเลยครับวันนี้ ยังไงก็ไม่ตก
ปักตะไคร้หรือยังวันนี้อยู่ดิ
ไม่ตกวันนี้ไม่ตกแน่นอน
พี่เบียร์
ตอนแรกมันสิตก6 โมงมาตกมีเวลาเดียวเบิ่ง GPS
บ่ตกดอก บ่ตกดอกมันมีซ้ำนั่นล่ะ
มันมีสำนันวัง 6
ถ้าบ่ตกซ้ำนั่นก็คือบ่ตกอีกเลย
แล้วก็ได้เบิ่ง GPS ผู้ใดอื่นเศร้ามันยังสิตก เศร้าๆบ่ได้8 โมง
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
กินข้าวหรือยัง มาแต่อาบน้ำเลยเนาะ
คุยยากเลยเพิ่งกินของ
แซ่บยังกินได้ยังกินแซ่บ
ฮะ
ยังกิน ข้าวเหนียวบ่
ใกล้เตะน้ำไหม
คือบ่เอาข้าวเจ้าโอ้คือบ่เอาข้าวเหนียว
หม้อข้าวเจ้าไหม
กินมันร่องข้าวเจ้าบ่มื้อนี้
อืม มันอ้วน
บ่มันฮะ
มันอ้วน
โอ้โห สายไปแล้ว
ผมเป็นคืออะไรได้เลย
ไอ้บ่กินข้าวมาได้2 อาทิตย์แล้ว
กินตามใจเจ้าของไปเลยดิ
แม่นบ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว
มันปีกออกไปเลย
แม่นพี่แม่พี่แม่มองมีไหม
ชุดแตกไหมชุดสีอันผมไหม
พี่แม่
ชุดสีกลมตัดมาไหมแม่
ตอน ท่านเฮาว่าเบิ่งจังสีมันก็ผู้จ้อยผู้หยังอยู่ในห้องคนดูกหน่อยแม่นบ่แต่ว่าคันยามใส่ชุดเพชรเข้าไปบัดทีนี้จังฮัดโอ้ย
เนี่ย
บ่เอาบ่เอาพอแล้ว
แตกเหรอชุดสีกลมตัดมาไหม
นั่นแล้ว
แตกข้าง
นั่นแล้ว
วะปนาวันหนังลง
ไปให้แม่โดมเอาออก2 ชุดก็เลยโอ้ยพ่อวันนี้มันขึ้นบ่กินเลยบัดนี้เห็นบ่แต่เก่าออกไปเด้ ลงฉากแล้วคือต้องฟ้าวออกไปไปหากินข้าวหากินลูกชิ้นหากินแนวอยู่แนวกินเนาะ
แต่ขันเจ้าเขาเจ้าน่ะกินได้เพราะจังไดก็บ่อ้วน
สวัสดีครับ กินข้าวบ่หนู
เจียว เจียวครับพี่น้อง ผมเจียวบ่ได้
แนวอีสานบ้านเฮาเนาะ
บ่แล้ว
กินแบบง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
มันออกยากมัน
พี่ใส่เต้นอยู่ใส่ตั้งเลย
อู้หัวตะต่างหัวตะแบกมาแต่ขามเรียงมัน
โอ้ยนี่แม่บ่มาเอาไปน้ำอ้ายนี่แม่โอ้เสียดายเด้ว่ะ บ่มีหมู่เลยมัน
บ่ได้เอื้อนกันเขาฉากเนาะ
เนาะ ในการอยู่เด้
นอนได้บ่มื้อนี้อยู่ข้างลำโพง
เนี่ยหมออ้ายนี่ไหมย่อมาอย่างเงี้ย
กลางแล้วแม่ไอ้
กลางเลยทีเนี่ยฮอดดี้ทวีศักดิ์อยู่นี่ครับนี่ ข้างหลังหมู่นี่ คือคันอยากกินไอติมแม่นนะข้างหลังนั่น
ไอติมบ่มีอีก
ไอติมน้องหญิงบักถังบักใหญ่เลยนั่นสอง
บ่ทันหมดอีก
บ่ เต็มอักละอันเนี้ยพี่น้องมาเบิ่งครับมาเบิ่ง พามาเบิ่ง เนี่ยอยู่หลังเต็นท์ฮอดดี้นี่ เต็มอันเนี้ยเลย เฮีย พุ่นนะ มีทั้งคนมีทั้งขนมปังมีทั้งปังบ่ปังเต็มอยู่ เปิดเบิ่งพี่น้องเขา พุ่นนะสิมาเบิดอีหยังบักหลายหนึง แซ่บมากินลามากินบักหลายหนึง แม่น พุ่นน่ะ ยังเบิดสุถัง โอ้ ยังเบิดสุถังเอารถ เอาถุงปุ๋ยมาใส่เอา
หลายครับเจ้
เออ ยังซ้ำกันไว้ทั้งสองถัง
ขนมปัง
เอ้ย เนี่ยครับ เนี่ยบ้านฮักต่างแดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บางคนว่าเป็นหยังคือได้เอามาไว้นี่ คนบ่เห็น เขาเจ้าบอกกันเบิดทุกคนนั่นล่ะครับพี่น้องครับ เออ มันกินบ่ไหว กินบ่หวาดบ่ไหว ตั้งทั้งหน้ากับคนย่างเนาะ บ่มีหม่องไว้ เขาเจ้าก็ฮู้จักอยู่ เขาเจ้าก็มาตักเอาเรื่อยๆครับ
อุ้ย พ่อฮ๊อดดี้ สวัสดีค่ะ
พ่อจังใดเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้ฮ๊อดดี้
เออ จังซั่นตัวเนาะ
ทำไมเรียกพ่อไม่ได้อ่ะ
มันยังไม่ถึงขั้นเป็นพ่อ
เอาเหรอ
ใช่
เอาขนาด
ใคร
อันนี้เด้ ไอ้ล่ะเด้
พ่อเอกนะบ่
แม่น
พ่อเอกรัตนบุรีนะบ่
แม่น
โอ้ย อ้ายจังได๋พ่อตัว
ต้องเรียกพ่อใช่ไหม
พ่อเอกรัตนบุรี เรามาดูสถานการณ์ ณ ตอนนี้กันนะครับทุกคน ไปสิ
ผู้สาว
ไปสิจำแฟน
พี่เอาตัวไปใส่เขา
ไปกินเซ ไปเอาตักเอาละวะไอติม
บ่
ผมว่าไปเอาเนี่ย
มีแม่โฟม
ได้ปะครับ คุณย่ากินข้าวทำกับข้าวนะครับผมพี่น้องครับ ปามนัด เจออะไร โอ้ย คุณครับ
เย็นสบาย
ได้มีไวไฟบ่ เดี๋ยวสิมาหาเด้อ
แต่มันก็ช้า
ทราบบ่ มื้อนี้
ทุกข้อเลยจวดจวด
มื้อนี้จบไปยับคลิปแล้ว เวลาฮอดเวลา 10 เท่าไหร่
ไม่ถึง
13 12
บ่รู้บ่ได้นับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
พี่น้องครับ การทำงานของพี่เรา คุณนะ
12
12 คลิปเป๊ะ ผมเข้าไปเช็คแล้ว ผมเข้าไปส่องมึงแล้ว เอาลูกสาวเจ้าเสียไปใส่ไอ้
ผู้ใด
ปอมแปมไหม โอ้ย มันหลอกว่ะมื้อนี้
สวัสดี อันสอง
โอ้
มากินข้าวบ้าง
โอ้ย มีแผงเงินนะครับ วันนี้ โอ้ย บาทมาแล้วพี่น้องครับ มีแผงเงินนะครับ บาทมาแล้ว เบิ่งพี่น้องเฮา เอาแต่เฮือนนี่คือขึ้นซ่ากว่าเก่า คือขึ้นซ่ากว่าซุเทื่อ โอ้ย พุ่น ไปเบิ่งแต่เฮือนแม่ปิกินข้าว แม่ปิยพรกับลูกสาวเรากินข้าว พากันกินข้าว กินน้ำ กินข้าว กินน้ำ แต่ยังกินเนาะ แต่เฮือนนี่เนาะ เนาะ
อุ๋งอิ๋ง 38 ไหม
มาเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย เขารูดสามนี่เต็มๆ เลยอุ๋งอิ๋ง
ไก่ไตนะ
อุ๋งอิ๋งบอก
โอ้ อันว่าหันนี่บ่ เขาพ้อกันอยู่ครัวว่าหันนี่บ่ โอ้
อันว่าหันนี่ละค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ววะ
ครับผม
โอเค
ก็จะเป็นแอมดีแอมหยังเนาะ หายใจออกบ่เนาะครับเนาะ ไทเฮือนนี่เนาะ
ออกอยู่ค่ะ ยังหายใจอยู่
หายใจทางจมูก
หายใจทางปาก
<laughs> โอ้ย พี่น้องเฮา เฮ็ดจั่งใดล่ะ หน้าฤดูกาล เข้าฤดูฝนแล้ว ก็สิครึ้มแหน่ แต่เรื่องปกติเนาะ มึงฟ้าฝนชลทานพี่น้อง นะ ครึ้มแน่ล่ะครับ แต่คันมาอีหลี เดี๋ยวฮอดดี้ทวีศักดิ์ไปปักตะไคร้คือเก่า ยังบ่ต้องเป็นห่วง ไปแม่ไปกินข้าว เขาเจ้ากินข้าวแล้วพุ่น นี่ในเต็นท์
พี่น้อง ที่จริงมื้อวานฝนมันบ่ตก บ่ได้เป็นนำพี่ฮ๊อดดี้เด้อค่ะ
เป็นหยังคะ
เป็นนำหนู เพราะว่าหนูไปปักทีหลัง
เฮ้ย ปักทีหลังเขาบ่นับ
แต่พี่ฮ๊อดดี้ปักแล้วทีแรก พอพี่ฮ๊อดดี้ปักลงปุ๊บ ฟ้าฮ้องมาเลย ฝนหย่อยมาเลย หนูก็เลยไปดึงขึ้น แล้วหนูก็เลยปักใหม่เด้อค่ะ
ไปดึงขึ้น
แม่น
ฝีมือหนูไปดึงขึ้น
แม่นค่ะ เพราะว่าหนูเห็นอาการมันบ่ดี หนูก็ดึงขึ้นเลย
ย้านฝนตก
แม่นค่ะ มันสิบ่ได้เล่น
คือปักปุ๊บนั่นคือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว มันสิดึงขึ้นบ่ดึงขึ้น มันก็บ่ตกแล้ว เพราะว่าได้ปักแล้ว
บ่ค่ะ มันฮ้องมาเลยค่ะ
อันไปปักที่สองก็คือจั่งใดก็บ่ได้เกี่ยวกันแล้วมื้อนั้น
เกี่ยวค่ะ
เพราะมันเป็นพื้นที่เดียวกัน
บ่ค่ะ หนูปักปุ๊บ ฟ้าฮ้องอยู่ดีๆ มันแจ้งออกเลย
ฟ้าฮ้องอยู่ดีตกเลยติ
พี่ฮ๊อดดี้ก็เว้าบาปหนู
กินแล้วไปเขา
ยังกำลัง
เอา คือบ่ไปกินนำเขา
ไปนำบ่
กินไปยังไปมามากิน
บ่ต้องกินดอก มันสิอ้วน
แม่น กินแล้ว
บูลลี่คนอื่นมันสิอ้วน
กินหลายบ่ได้มันสิอ้วน มันสิอ้วน
กินหลายๆ เนี่ยมันจังบ่เฒ่า
มันสิ เออ มันเรื่องเฒ่ามันบ่เฒ่าอยู่แล้วล่ะ พี่น้องเฮา โอ้ย เปิดเพลงว่อนๆ อยู่ โอ้ย เต้นผู้ใดมากลางค่ำแท้เนาะ ฟังทางพุ้นก็มีนะครับ พอหยุด
ฟังนี่แหม่ ย่างออกไปนี่
เอ้า พี่น้องเฮา เบิดแล้ว จั่งพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับผม สวัสดีครับ